สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูการอัปเกรดโน๊ตบุ๊ก ASUS นะครับ นี่ ASUS ตัวนี้ปี 2017 18 19 20 21 4 ปี โมเดล K456U นะครับ เราไปดูกันว่าจะต้องถอดตรงไหนกันบ้างนะครับ ใครใช้รุ่นนี้ก็ดูคลิปทำตามได้เลยนะครับ นะครับ อันดับแรกเราคว่ำเครื่องลงเราจะเห็นน็อตฝาแรมตรงนี้ แล้วก็น็อตทั้งฝาล่างเครื่องเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 จุดถอดให้หมด ใช้ไขควงไฟฟ้าดีกว่าเร็วดี ตัวนี้เพื่อนๆจะเพิ่มแรมก็ได้นะครับ มันว่างอีกช่องหนึ่งพอถอดน็อตหมดแล้วนะครับ ก็มางัดขอบเครื่องกัน โดยใช้ปิ๊กพลาสติก หรือแท่งงัดพลาสติกก็ได้มีน็อตอยู่ในช่องแรมอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้งัดไม่ออกติดน็อตตรงนี้นะครับ ใต้จุกยาง1ตัว นี่ออกแล้ว เราถอดออกมาแล้วเราจะเห็นฮาร์ดดิสก์นะครับ อยู่ตรงนี้ฮาร์ดดิสก์ของเขามีน็อตอีก2ตัวนะครับ ตรงนี้คันออก นะครับ เมื่อสักครู่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ มันแน่นมาก เราจะต้องถอดแผงวงจร ข้างหลังฮาร์ดดิสก์เนี่ย ยกออกก่อน แล้วก็ค่อยดึงพร้อมกับถอดขั้ว สองฝั่งนะครับ ไม่งั้น จะไม่ออก ถ้าเราไม่เอาแผงตรงนี้ออกก่อนนะครับ โอเค เราก็ได้มันออกมาแล้ว นี่ ถอดตัวยึดฮาร์ดดิสก์อีก 4 ตัวนะครับ ดูด้วยนะครับว่าเขาใส่ฮาร์ดดิสก์ด้านไหน หัวเสียบหันทางไหนนะครับ ถ้าถอดครั้งแรกน่าจะค่อนข้างยากอยู่รุ่นนี้ เพราะมันแน่นมาก โอเค 4 ตัวนะครับ แล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์ออกมาเลย รู้สึกจะติดกาวด้วยมั้งเนี่ยข้างล่าง แน่นๆ เป็นกาวสองหน้ากับฟองน้ำอะไรเนี่ย มัน เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เราใช้ SD ของ PNY นะครับ PNY 240 กิก แล้วก็ใส่กลับ ด้านเดิมนะครับ ใส่ให้เหมือนเดิมทุกอย่าง ตอนนี้เราเอา SSD ใส่ถาดแล้วเราก็ใส่ประกบกับเครื่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ไปลงโปรแกรม Windows ใช้งาน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนึงว่าเครื่องเนี่ยจะเปิด ใช้ความเร็วกี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปประกอบสักครู่ เราก็ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่จนถึงหน้าเดสก์ท็อป กดเลยครับ ถึงหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ เวลาก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยประมาณ 10 กว่าวินะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อย จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนอัปเกรด ASUS โมเดลอะไร K456U ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ